สาวน้อยจะเปิดร้านขายเครื่องเนาะ อันนี้สาวสีก็มาเล่นนำเพิ่นเนาะ มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเคาน์เตอร์นะ เพิ่นว่าจะขายน้ำปอกน้ำปั่นเพิ่นเนาะ เพราะว่าอยู่แคมทางเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็ลองขายเบิ่งเนาะ
นี่นี่นี่มีแต่สร้างจำเป็นทั้งนั้นเนาะสร้างจำเป็นเห็นร้านเจน้อย เจน้อย เจน้อยจะขึ้นขายยังอันนี้เจน้อย ยังบ่ฮู้เฮ็ดไปก่อนเจน้อยบอกสบายดีจ้า สบายดีเลยทุกคนมื้อนี้สาวซีก็มาบ้านแก้งกระเบาเนาะ มาบ้านสาวน้อย มาเบิ่งห้านเบิ่งจะให้เบิ่งสร้างจำเป็นเนาะเบิ่งเบิ่งสิถ่ายเบิ่งนี่
สาวน้อยจะเปิดร้านขายเครื่องเนาะ อันนี้สาวสีก็มาเล่นนำเพิ่นเนาะ มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเคาน์เตอร์นะ เพิ่นว่าจะขายน้ำปอกน้ำปั่นเพิ่นเนาะ เพราะว่าอยู่แคมทางเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็ลองขายเบิ่งเนาะ
นี่นี่นี่มีแต่สร้างจำเป็นทั้งนั้นเนาะสร้างจำเป็นเห็นร้านเจน้อย เจน้อย เจน้อยจะขึ้นขายยังอันนี้เจน้อย ยังบ่ฮู้เฮ็ดไปก่อนเจน้อยบอกมื้อนี้มาร้านเจน้อยนี่เจน้อยกำลังอันนี้อยู่เนี่ยสั่งก็จักจักสิรอดหรือบ่นะสั่งอะ
จะขี่รอบดีกว่า
จักสิรอดหรือบ่สั่งอะสั่งสั่งจำเป็นเด้อมื้อนี้เด้อช่างอะช่างมันเถอะอย่างนี้เหรออ๋อช่างช่างบอกว่าช่างมันเถอะโอ้โห
อันนี้ก็เป็นร้านสาวน้อยเนาะ ที่ว่าเพิ่นจะเปิดขายอยู่ฝั่งลาวเนาะ แต่ว่าบ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใดก็รอลุ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แดดแดดเนาะ
เศรษฐกิจอยู่บ้านเราก็เดี๋ยวจะลองมาทำธุรกิจค้าขายอยู่ลาวลองเบิ่งเพิ่นว่าเนาะ เพราะว่ามื้อก่อนนี้เพิ่นก็ไปทำงานอยู่ฝั่งไทยพู้นแหละ แต่ว่า อั่น อยู่ทางบ้านเพิ่นก็บ่มีผู้ใดเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เลยแบบว่าคันมาอยู่ลาวแล้วก็หาค้าหาขายลองเบิ่งเนาะว่าจะเป็นจั่งใด
หมู่บ้านลงไปนี่เลิกบ่
เดี๋ยวเข้าไปก็เป็นหมู่บ้าน
อันนี้บ้านเกียงเห็ดหรือแกงกระเป๋า
เก่งกระเป๋า
เออแกงกระเป๋า มามาชื่อบ่ฮู้ชื่อเลย ผ่านผ่านผ่านมาตลอดอะบ่ได้บ่ฮู้ชื่อบ้านเนาะเออบ้านบ้านแก้งกระเป๋าป้าอันนี้ก็ทางเขาค่ายบ่เนี่ยค่ายยังนี่ค่ายยังนี่
อาหารชายแดน
ค่ายทหารชายแดนเนาะเออบ้านสาวน้อยเนาะ บ้านสาวน้อย ติดกับทางเข้าค่าย
เอาเนาะ แม่นผู้ใดที่อยากมาอุดหนุนเพิ่นก็มาแวะได้เนาะ
โอ้ กิจการก็แคมทางเลยเนาะนี่
ใส่ดีเนาะ คือว่ามันต่ำขึ้นไปสูงกับพอกินที่เก้าตัว
ดีแล้ว
ว้า ช่างนี่สร้างสร้างนี่ต้องมั่นใจแน่เนาะว่าบท <laughs> นี่คือแล้วคือแล้วนี่
อ่าเดี๋ยวเราผักเดี๋ยวเนาะมาเลยเด้อ
เออ สร้าง
ดีเพียงพอ
เออ พอดีได้เปิดร้านแคมทางเลยเลยเนาะ บ้าน บ้านแก้งกระเบา รถรถก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่เนาะ
เพราะว่าเราที่เด็กมันเหนื่อย ลงไปดิน้ำมันจะมาแล้ว
เว้าชื่อดิ
อืมก็คือ เพื่อนเขาอะเขาไปอยู่อะ
อือหือ
เขาไปกินคนเดียวมันเลยปะ
มาเลยน้ำเจน้อยดู อันนี้แคมทางเนาะบงรถรถผ่านอยู่ตลอด
ตอนแรกก็ว่าจะสร้างเมียมา เดี๋ยวเมียมาตั้งอีก
สร้างนี่ก็สร้างเฮ็ดบนมือแต่ว่าสร้างเฮ็ดผิดพลาดได้เด้อนี่เห็นบ่ สิมั่งขึ้นเลยนี่
ทางใส่ดอกไข่เอา
คิดว่าได้อันไฟยิ้มๆบ่ <laughs> เขาผิดพลาดได้ได้
เป็นไฮโปเนี่ยเป็นแม่เล่าอะ
อ่า อันนี้ก็เฮ็ดเคาน์เตอร์ไปก็น่าจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะเนาะ เพิ่นก็จะหาเอากระจกหรือว่าเอาอิหยังมาใส่เนาะ เพิ่นก็ จะขายพวกน้ำปั่นหรือบ่ก็อั่น จ้ามเนาะพ่อแม่พี่น้อง แบบเรือนเพิ่นติดกับแคมทางติดถนนใหญ่เนาะ เพิ่นก็จะลองขายลองเบิ่ง เพราะว่า ก่อนหน้านี้เพิ่นก็ทำงานอยู่ฝั่งไทยพู้นแหละเนาะ แต่ว่าได้มาอยู่บ้านก็เรือนติดแคมทางพอดีก็จะลองขายลองเบิ่งหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อัน อันนี้ก็บ้านสาวสีกับบ้านสาวน้อยนี่ก็ไกลห่างไกลกันพอสมควรเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ประมาณอั่น สี่สิบเกือบห้าสิบกิโลได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กว่าจะไปหากันก็ โดนโดนไปเทื่อหนึ่งเนาะ เพิ่นก็ อยู่ไกลแหน่เนาะ มื้อนี้ก็มาหาเพิ่นเพราะว่าเพิ่นจะเฮ็ดอันนี้เนาะ เคาน์เตอร์จั่งซี้นะ เคาน์เตอร์ค้าขายเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสอั่นสาวสีก็ จะมาเที่ยวหาเพิ่นอีกเนาะว่าการค้าการขาย อยู่ฝั่งนี้ อ่า เป็นจั่งใดเนาะ ก็แบบนี้แหละเนาะ อยู่บ้านเราก็สู้ซนไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มันก็อาจจะบ่ได้ ได้หลายส่ำแบบว่าอยู่บ่อนที่มันพัฒนาดอกพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าคันแบบพอกินพออยู่อยู่นี่ก็ ก็โอเคเนาะ เฮ็ดจั่งใด เพราะว่าอยู่บ้านเราจั่งซี้นะ แบบว่าในคนในครอบครัวอิหยังจั่งซี้ก็บ่มีผู้อยู่แล้ว บ่มีผู้เบิ่งเนาะ แบบ อ่า น้องนุ่งจั่งซี้นะ เราก็จำเป็นต้องได้มาอยู่เนาะ อันร้านเพิ่นก็เนาะติดถนนใหญ่เลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ คันแบบไผผ่านแบบไปทางแก้งกะเบา บ้านแก้งกะเบานี่นะ ก็สามารถแวะอุดหนุนเพิ่นได้เนาะ เพิ่นก็อยู่แคมทางนี่แหละบ้านสาวน้อยเนาะ
ได้เพื่อนก็สวยขักไงเนาะสวยสวยเนาะ เขาเอาเงินมาให้ฉบับนะ
บอกเขาหาใส่เองค่ะเด้อ
แม่บอก ถ้าใช่
ก็มันขายเครื่องมาควรที่เท่ากับแล้วก็ไปอยู่ให้นะเขา อยู่ให้ลูกชาย
เออ แต่พอเรายังบอกอะไรมันแปลกใจเนาะ
เออ
<laughs> บัวแดก
อ่าเนาะ ก็ค่ายค่ำลงแลงประมาณสี่โมงเนาะ อั่น สาวน้อยเพิ่นก็จะเกียมแบบเปิดร้านตั้ง ตั้ง อั่น โต๊ะตั้งหยังแคมทางเนาะ แล้วก็ก่อไฟก่อหยังเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ขายจามขายหยังจั่งซี้นะ ตามแคมทางเนาะ หมู่บ้านเพิ่นก็เป็นหมู่บ้านก็ใหญ่เติบเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ